เลยนะคะเขียนไปโดยที่เขียนว่าลำดับเลขที่นั่งเข้ารับรางวัลนะคะอาจารย์แชร์ไปปั๊บนักเรียนก็ดูดูว่าตัวเองได้รับรางวัลอะไรเลขเก้าอี้ตัวที่เท่าไหร่นักเรียนก็นั่งได้แล้วไม่มีปัญหาเลยค่ะแค่นั้นเองจบนะคะ
โอ้
แต่ประเด็น
ครับ
ประเด็นมันไม่ได้จบนี่ไงเพราะว่าผู้บริหารครูไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง ไม่ได้ดูแล้วก็ไม่ได้ฟังด้วย
ตอบ ปัญหาแข่งขันวิชา
พูดพูดกันพูดไปแข่งกับฝนไป
สังคม
แต่จริงๆเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่ทางโรงเรียน
สังคม ศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมมปลายเนาะ
แต่ละโรงต้องการอยู่แล้วนะครับอยากได้รางวัลอยู่แล้วถ้าเมื่อมีรางวัลทำไมไม่อยากได้รางวัลไม่เข้ารับรางวัลอันนี้ก็
ได้ ที่ เหรียญทอง รองอันดับ ที่สอง ของ
แปลกประหลาดว่าหรือมีเหตุผลคนใด
ของเขต สิบเอ็ด เขตสิบเอ็ดก็มีอยู่ห้าจังหวัดเนาะโคราช
กลับไปแล้วขอให้แจ้งด้วยนะครับ ว่าโรงไหนไม่ต้องการที่จะรับรางวัลเราจะได้
ชัยภูมิบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ หนึ่งในนั้นครับ
รีบเคลียร์รางวัลออกแต่ว่าได้ข่าวว่าไป
นครราชสีมาใช่
ไปเซ็นรับ
ศรี นครชัยบุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง
รางวัลเรียบร้อยแล้วเหลือแต่โล่ เหลือแต่โล่
รุ่นที่ ยี่สิบหกนะครับเนาะ
อันนี้เป็นธรรมเนียมก่อนแต่ไม่เป็นไรหรอกครับก็ไม่ต้อง ทำให้แต่ว่าขณะนี้ก็คือเวลา สิบสองนาฬิกาตามที่เราได้นัดเข้าประชุมแต่ว่าจัดข้างหน้าก็เกือบเกือบเกือบหมดแล้วคือเรา
ที่นั่งครับ ที่นั่ง เจ็ดสิบแปดครับ
เรา
เจ็ดสิบแปด
อยากให้แต่ก่อนที่จะอยากเข้าสู่พิธีอยากให้เข้ารับรางวัลที่พอก่อน
ทุกท่านก็ระวังนะครับอย่าไปเสี่ยงโชคกันแล้วกัน
เหลือไว้เฉพาะรางวัลที่คณะกรรมการกำลังตรวจก็คือวิชาการนะครับ
โรงเรียนพระปริยัติธรรมพันษีวิทยานะครับ
แต่ว่าท่านอื่นนะครับที่ไม่ได้รับรางวัลแต่ว่าเป็นคณะบุคลากรและผู้นักเรียนที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรม
อำเภอศรีขอรภูมิของเรา เป็นภาพที่น่าภาคภูมิใจ
ก็ขอนิมนต์นะครับนิมนต์เข้ามานั่งข้างในให้เต็ม
ครั้งหนึ่งครับ
ท่านพระอาจารย์ท่านพระอาจารย์นิมนต์ลูกเณรเข้ามาข้างหน้าทั้งหมดเลยครับท่านอาจารย์ นิมนต์ข้างหน้าให้เต็มนะครับ
สมาธิถึงทำให้คนฉลาดขึ้น วิทยาศาสตร์เผยความจริงแล้วว่า การทำสมาธิช่วยเพิ่มความหนาของเปลือกสมอง ส่วนที่เกี่ยวข้องกับความจำและการตัดสินใจ นอกจากนี้ยังกระตุ้นการสร้างเซลล์ประสาทใหม่ ช่วยให้สมองยืดหยุ่นและปรับตัวได้ดีขึ้น การนั่งสมาธิยังลดฮอร์โมนความเครียด ทำให้สมองทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยทำแค่ สิบ นาทีต่อวันก็เริ่มรู้สึกได้ทันที คุณคิดเห็นอย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์บอกเราด้านล่าง โดย สรุปสั้น
ไทม์ไลน์การโอนเงินดิจิทัลวอลเล็ต
เงินเข้า ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถ้าเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข แปด กับเลข เก้า กระโดดไปเข้า สามสิบ กันยายน เพราะว่า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เป็นวันเสาร์อาทิตย์ ระบบพร้อมเพย์ปิด และคุณลวรณบอกด้วยนะคะว่าตอนนี้มันมีอีก สอง ล้านคนนะ ที่ท่านยังไม่ได้ไปเปิดบัญชีแล้วผูกกับพร้อมเพย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วรีบไปนะคะหนึ่งก็คือให้ไปติดต่อธนาคารสาขาที่ท่านเนี่ยมีธนาคารอยู่หรือว่าจะไปที่ตู้
เออ
เอ ที เอ็ม ก็ได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะผ่าน mobile banking ก็ได้ค่ะสามวิธีนี้ไปผูกพร้อมเพย์ให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เงินสดก็จะโอนเข้าไป แล้วก็กดออกมาใช้ได้ค่ะ
เออ ยี่สิบห้า กันยายนแล้วนะคะ คุณลวรณก็คาดการณ์ว่าเอาล่ะเมื่อเงินสดมันยิงตรงไปยังผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบาง แล้วก็คาดว่าเงินมันก็จะไปหมุน พอเงินมันไปหมุนเสร็จแล้วเนี่ย
เขาว่าคันมือจะได้เงินจริงไหมครับ กูว่าคันมือคันตูดอาการเดียวกันนะถ้ามึงคันตูดได้เงินคันมือก็ต้องได้เงินแหละคันตูดมันได้เงินไหมล่ะ คันตูดก็เกาอะนะคันมือก็ทาคาลามายทายาแก้คัน กูคันแล้วคันอีกเนี่ยมือกูเนี่ยอย่างนี้คนเป็นหิดคันที่มือนี่ก็แสดงว่าจะได้ตังค์ใช่ไหมเดี๋ยวกูจะได้ไปหาวิธีการเป็นหิดที่มือกูจะคันมันทุกวันเลยกูจะคันขยเยอเลย อ่ากูคันแล้วกูจะไม่ไปหาหมอด้วยกูจะนั่งรอบ้านรอนั่งรออยู่บ้านว่าจะมีใครเอาเงินมาให้กูไหม มันปัญญาอ่อนมาคันมือได้ตังค์ ทำไมมึงไม่บอกว่าคันมือได้หนี้ได้สินบ้างล่ะกูเห็นพวกมึงมีแต่หนี้แต่สินกูไม่เห็นมึงได้รายได้อะไรกันมากมายมหาศาลเลย กูเห็นพวกมึงกันบอกว่าได้จะได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองกูเห็นมึงได้แต่หนี้ ไหนอะเงิน ไหนกูขอดูหน่อยแต่ละคนแต่ละคนที่บอกทำมันนั้นได้
ก็โดยสรุปนะครับ ไทม์ไลน์การโอนเงิน ดิจิทัล วอลเล็ต ก็ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเป็นต้นไป สำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนั่นเอง
อนุตตรังอภิสัมโพธิงสัมพุชิตวาตถาคโต พระตถาคตเจ้าได้ตรัสรู้ซึ่งพระอนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ปัทมังยังอเทเสสิ ธัมมจักกังอนุตตรังสัมมาเทวะ ปะปะเตนะโต โลเกอปปติวัตติยัง เมื่อจะทรงประกาศธรรมที่ใครๆยังมิได้ให้เป็นไปแล้วในโลกให้เป็นไปโดยชอบแท้ ได้ทรงแสดงพระอนุตตรธรรมจักรในโลก